สวัสดีครับ ปี้น้องน้าอา วันนี้เฮาก็จะมาเยียะลาบสูนส้ากั๋นนะครับผม มาครับ มาซอยจิ๊นส้ากั๋นนะครับผมเนาะ โอ้โห จิ๊นส้าก็แดงพลึงนะครับ เหมาะขนาด นี่ครับ เฮาก็ซอยบางๆ นะครับ ปี้น้องน้าอา ลาบสูนส้านี่มันลำนะครับผม นี่ก็เฮาก็จะลาบแล้วครับ ปอสลาลาบจิ๊นนะครับผม ฟังเสียงเต๊อะ ใส่เลือดลงไปนะครับ ใส่เลือดก้อนลงไป ลาบเนี่ยมันตึงเหนียวนักนะครับ มันตึงเหมาะนะครับผม โอ้โห ผ่อเต๊อะครับ งานนี้หัวแม่มือแดงแหมแล้วนะครับผม <laughs> มาผ่อเปิ้นซอยเครื่องในกั๋นครับผม คะน้านะครับ ซอยบางๆ นะครับผม โอ้โห เหมาะขนาดครับปี้น้องน้าอา ไข่จิ้มกับแจ่วเพี้ยกำเนาะ นี่ก็เป๋นเครื่องในนะครับผม ปะโถ ตี๋นใหญ่แต๊ เคี้ยวกำนี่งึดๆ แน่นอนนะครับผม คันแทนาอีกอะ ผมก็บ่ฮู้เหมือนกั๋นเน่อ เปิ้นฮ้องอะหยัง <laughs> จ้างก็กิ๋นอย่างเดียวนะครับ ก้อยซอยเน่อสลา ระวังมีดเข้ามือนะ ปะโถ พอเปิ้นหั่นตับนะครับ โอ้ อันใบอันบอด เคี้ยวงึดๆ เหมาะกำแล้วนะครับ นี่นะ ตับสดๆ เครื่องในก็สดนะครับผม จิ๊นก็สด วันนี้มาเยียะลาบสูนส้ากั๋นตี้บ้านสวนนะครับผม ฟังเสียงลมนะครับ โอ้โห ดังแฮงขนาด เยียะลาบเยียะส้านี่ถ้าบ่เผ็ดบ่ขมมันจะลำนะครับผม มันต้องเผ็ดต้องขมถึงจะเหมาะ เครื่องในก็ซอยเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยนะครับ มาซอยผักซอยไม้กั๋นก่อนนะครับผม อันนี้ก็เป๋นผักไผ่หอมเป้อๆ นะครับผม แล้วก็ผักป้อมต้นหอมนะครับผม ใส่สามอย่างนี่ก็ตึงว่าเหมาะแล้วนะครับผม เยียะลาบเยียะส้านี่ครับผม สลาซอยผักเฮาก็เนียนนักนะครับผม ซอยถี่เงียบเลยนะครับผม <laughs> สุดยอดครับ ฝีมือก๋านซอยผักเปิ้นนี่ นี่ครับ เฮามาปรุงกั๋นเลยนะครับ อันดับแรกก็ใส่พริกลาบลงไปนะครับผม ก๋นคลักคลักคลักหื้อเข้ากั๋นนะครับผม หอมพริกลาบขนาดครับ พริกลาบเหนือนี่ตึงว่าลำแต๊ๆ นะครับ ใส่ผงชูรสลงไปครับผม ตามด้วยเกลือป่นนะครับผม ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับ อันว่าเกลือป่นนี่บ่ดีใส่นักนะครับผม ถ้ามันเก็มไปแล้วมันจะคืนยากนะครับผม เฮาก็ใส่น้ำเพี้ยลงไปนะครับผม เสร็จก็ก๋นหื้อเข้ากั๋นนะครับผม ก๋นไปก๋นมานะครับ ก๋นคลักคลักคลักนี่ครับผม โอ้ย มันตึงหอมพริกลาบขนาดครับ ใค่เอาข้าวนึ่งอุ่นๆ เข้าจ้ำเข้าเน่อเข้าโอดกำเนาะ แป๋งองค์ขะลงควายนอนนี่นะ มันตึงสุดยอดแต๊ครับปี้น้องน้าอา โอ้ย หอมขนาดครับ เฮาก็ใส่ผักตี้เฮาได้ซอยไปตะกี้นะครับ ลงไปนะครับผม โอ้โห เป๋นต๋าเหมาะแต๊เนาะ ตักใส่ถ้วยเลยครับปี้น้องนะ ปะโถ เดี๋ยวมาจิมกั๋นเนาะ สุดยอดแต๊เนี่ย ลาบสูนส้านี่ ใผว่าบ่ลำ เฮาตึงว่าลำนี่ครับ มาผ่อเต๊อะครับ ผ่ออาวเฮาจิมนี่ครับ ปะโถ สุดยอดแต๊ครับ กับผักเนี่ย ปะโถ เหมาะนี่ นี่ ปะโถ ของแต๊ ของแต๊นะครับ สลาเฮานะครับ นี่นะ มาผ่อป้ออุ๊ยเฮาจิมนี่ครับ ปะโถ ผ่อป้ออุ๊ยโอดนี่ตะเหมาะอีนี่ <laughs> สุดยอดครับผม นี่ครับ ต๋าผมพ่องจิมนะครับ ปะโถ กำใหญ่เหียเน่อ <laughs> ผ่อขี้ปุ๋มลามเหียละ สุดยอดเนี่ย มันกิ๋นข้าวนักล้ำ